ฮัลโหลสวัสดีครับก็ คลิปนี้นะจะเป็นรายการของสยายปีกนอกกะลานะครับ ก็คลิปนี้นะก็คือนัดกับลุงสมศักดิ์ไว้นะว่าจะไปถ่ายคลิป วิดีโอนะครับผมเกี่ยวกับพระหลวงพ่อทิมให้ลุงเขานะครับก็ คือคลิปที่ไปถ่ายนี่ก็จะลงของรายการ พระหลวงพ่อทิมนะแต่อันนี้เป็นรายการ สยายปีกนอกกะลาผมที่จะมาทำ คอนเทนต์เกี่ยวกับการหาเงินให้ได้วันละ300บาทนะครับผม ซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่าลุงเขาจะให้ค่าจ้างหรือเปล่านะครับแต่เราจะไม่ร้องขอนะครับผม เราจะเฉยๆ <laughs> ถ้าลุงว่าใจดีให้เราก็จะรับไว้นะครับผมเราจะไม่ปฏิเสธ โอเคครับผม อุปกรณ์ที่ผมจะเตรียมไปก็จะมีกล้อง2ตัวนะครับผมก็คือ กล้องที่ถ่ายตรงนี้1ตัวก็คือ Panasonic Lumix G9 นะครับผม อีกตัวที่สำคัญจะเป็นกล้องหลักก็คือตัวนี้ครับผม Panasonic Lumix GH4 แล้ว ตัวนี้จะคือจะถ่ายแบบ ยาวๆไม่ตัดไม่ฮิตไม่ร้อนไม่ตัดนะครับผมถ่ายได้ยาวๆเลยนะครับผม ก็เป็นกล้องเกรดโปรเมื่อ 5-6 ปีที่แล้ว <laughs> แล้วก็จะเป็นเลนส์บวกกับเลนส์ Leica นะครับผมเป็นเลนส์สำหรับถ่าย มันสีมันจะสวยครับสีมันจะหวานนะครับเป็นเลนส์ Leica 15 f 1.7 นะครับผม ครับเป็นเลนส์เกรดโปรของ Leica นะครับ แล้วก็จะมีเลนส์นี่นะครับ macro สำหรับถ่ายพระแบบใกล้ๆนะครับผมที่สำคัญมากนะที่ ถ้าใครจะทำรายการเกี่ยวกับพระถ่ายพระนะครับต้องมีครับผมเลนส์ macro นะครับผมถ่ายได้ใกล้มากๆเลยนะครับ เป็นของโอลิมปัสครับผม35 มิล f 30 มิล f 3.5 นะครับผม อุปกรณ์อื่นก็จะมีนี่นะครับ ก็จะมีแบตสำรองที่ผมเตรียมไปนะ นี่ครับผม เป็นแบตสำรองของกล้องทั้ง2ตัวนะครับข้อดีคือใช้กล้องซีรีส์เนี้ยมันใช้แบตรุ่นเดียวกันได้นะครับผม แบตก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผม BF12 นะครับผมนี่ เตรียมไปทั้งหมด6ก้อนนะครับผมเผื่อฉุกเฉิน นี่นะครับ แล้วที่สำคัญอีกอย่างก็คือไมค์ครับผม เป็นไมค์ไวเลสนะครับผมซึ่งผมก็ใช้ของจีนนะ นี่นะครับ ก็รุ่นนี้มันจะใหญ่หน่อยนะครับแต่ว่า ใช้กับแบตเตอรี่ผมเตรียมไป8ก้อนนะสำหรับ การใช้กับเครื่อง ไมค์ไวเลสนะครับผม แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญมากเลยก็คือนี่ครับผม นี่นะที่เราจะต้องมีนะครับ ก็คือจอมอนิเตอร์สำหรับดู เวลาเราถ่ายทำเนี่ยนะครับเนี่ยครับ ก็จะเป็นจอของ Freework นะครับผมก็เตรียมในกระเป๋านี่ครับที่ผมเตรียมไว้เป็นชุด เราก็จะใช้คู่กับแบตนี่นะครับผม เป็นแบตของ Sony นะ ซีรีส์เขาคือ F970 นะเป็นซีรีส์ของแบตรุ่นนี้นะที่สำหรับใช้กับพวกจอพวกอะไรพวกนี้นะผมก็จะใส่กันได้ อีกอย่างที่สำคัญมากๆเลยก็คือว่าเวลาเราไปถ่ายนะผมเราจะต้องเราถ่ายทำคนเดียวนะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีผู้ช่วยขาตั้งกล้องนะครับผม นี่ครับสำคัญมากต้องมีครับ อันนี้ก็จะเป็นขาตั้งกล้องของจีนนะครับผม ซึ่งราคาก็ไม่แพงแต่ก็ดูแข็งแรงดีนะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะ ก็เอาไป2ตัวก็คือขาที่ตั้งใช้ตั้งถ่ายนี่แล้วก็ขาตัวนี้ แล้วก็จะมีอะไรเล็กน้อยครับผมก็มีแค่นี้ครับผมแล้วก็จะมีกระเป๋านี่ครับ อุปกรณ์ต่างๆก็อยู่ในเมมหมดแล้วนะครับก็ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเรา ทำการเก็บใส่ของแล้วเดี๋ยวเราจะไปบ้านลุงกันตอนนี้เราก็มาอยู่บ้านของลุงสมศักดิ์นะครับก็ตอนนี้ลุงศักดิ์กำลังเตรียมพระอยู่นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะทำการ ถ่ายทำนะครับผมเป็นคลิป ถ่ายทำพระหลวงพ่อทิมนะครับผมปี15นะครับ ก็อุปกรณ์ก็เซ็ต รอแล้วนะ ตอนนี้รอพิธีกรนะครับผมคือลูกชายของลุงครับมาเป็นพิธีกร ให้ตอนถ่ายทำนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเรารอพิธีกรมาเดี๋ยวเราเริ่มถ่ายทำกันเลยตอนนี้ก็ ลุงแกเตรียมพระไว้รอทำคลิปหมดแล้วครับก็นี่นะครับเป็นพระ ที่จะถ่ายในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นพระขุนแผนปี15พระเป็นพระยุคต้นนะครับผม แล้วก็จะมีพระเหรียญนะครับผมนี่นะครับ เป็นเหรียญเสมาหายากนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญเนื้อทองแดงเนื้อนวะนะครับผมนี่
คุณแม่ครับเป็นยังไงบ้างสำหรับข้าวของเครื่องใช้ทั้งหมดอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับข้าวสารอาหารแห้งและที่ เตรียมของคุณแม่ วันนี้ความฝัน ของคุณแม่แอน จึง
ครับผมก็เมื่อกี้เป็นพระให้ดูแล้วก็ ตอนนี้ก็รอพิธีกร กำลังเดินทางมาอยู่ <laughs> พิธีกรยังมาไม่ถึงนะครับผมก็ถ่ายให้ เพื่อนได้ชมกันก่อนนะครับผม ครับก็หลังจาก ไปถ่ายคลิปที่บ้านลุงมานะก็ไปเสร็จที่เรียบร้อยเนาะก็ ใช้เวลาถ่ายประมาณ1 ชั่วโมงครับผมแต่ว่านั่งรอหลายชั่วโมง <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมก็เราว่างนะผม ก็หลังจากถ่ายเสร็จนะครับพอดีมีลูกค้ามา เช่าพระกับลุงเขาพอดีเลยนะ ลุงเขาก็ได้เงินมานะแล้วก็แบ่งให้มา500 บาทนะครับ นี่นะครับ ภารกิจหลังจากออกจากงานมานะ ซึ่งผมตั้งใจว่าจะหาเงินได้วันละ300นะซึ่งก็วันนี้เป็นวันแรกที่สำเร็จนะ นี่เป็นวันที่5นะครับผมนี่นะครับ เงิน500บาทนะครับผมทำได้นะ ต่อไปก็ผมก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อหาตามเป้าหมายนะให้ได้วันละ300นะ ซึ่งก็ครับผมสำเร็จแล้ววันนี้